คนเราไม่อาจจะพ้นทุกข์ได้ด้วยการคิด แต่จะพ้นทุกข์ได้ต่อเมื่อเจริญสติจนหยุดคิด รู้เท่าทันความคิด และพ้นไปจากคิดได้ หากมีคนมาชวนเราไปทำบุญฟังธรรม พอเราปฏิเสธแล้วเขาโกรธ ก็จงปล่อยเขาไป เพราะแสดงว่าบุญที่เขาทำ ธรรมที่เขาฟัง ไม่ได้ช่วยให้เขามีสติพอจะระงับความโกรธได้เลย ดังนั้นการที่เราไม่ไปทำบุญฟังธรรมกับเขา แต่เจริญสติภาวนาอยู่ที่บ้าน จึงเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้ว หลายคนเข้าใจผิด คิดว่าต้องไปวัดเท่านั้นจึงจะทำบุญได้ หรือต้องไปนั่งฟังพระเทศน์เฉพาะหน้าเท่านั้นจึงจะเป็นการฟังธรรม แท้จริงแล้ว อยู่บ้านสวดมนต์เจริญสติภาวนาให้จิตสงบก็เป็นบุญได้ และเมื่อใดที่เรามีสติรู้เท่าทันอารมณ์ เมื่อนั้นคือเราได้ทำบุญฟังธรรมโดยอัตโนมัติแล้ว ผู้มีปัญญาธรรมก็จะเห็นธรรมเป็นธรรม ส่วนผู้เขลาก็จะเห็นสิ่งที่ไม่ใช่ธรรมเป็นธรรม แยกแยะคำสอนผิดถูกไม่ได้ หลงวนอยู่กับคำสอนผิดผิด ข้อวัดปฏิบัติแบบผิดผิด และตายไปด้วยมิจฉาทิฏฐิอีกชาติหนึ่งเท่านั้นเอง การเป็นอยู่ใดๆก็ไม่ประเสริฐเท่ากับการเป็นอยู่อย่างสัมมาทิฏฐิเลย ความคาดหวังจัดเป็นความอยากอย่างหนึ่ง ในทางธรรมก็คือตัณหาอันเป็นเหตุแห่งทุกข์นั่นเอง ดังนั้นเมื่อใดที่คาดหวัง เมื่อนั้นทุกข์ย่อมเกิด เมื่อใดที่คาดหวัง แต่ไม่ยึดในความคาดหวัง ไม่ยึดในสิ่งที่หวัง ทุกข์ก็ทำอะไรจิตไม่ได้ เพราะจิตเป็นกลางถึงซึ่งความสงบสันติเสียแล้ว บางคนบอกว่าบรรลุอรหัตผลแล้วถอยกลับมาอนาคามีก่อน ซึ่งไม่ถูกต้อง ธรรมะนั้นเมื่อบรรลุแล้วไม่มีการถอยกลับไปกลับมา แสดงว่าทั้งอรหัตผลและอนาคามีที่บอกว่าบรรลุนั้นเป็นของปลอมทั้งสิ้น คำว่าอุเบกขาในพรหมวิหารสี่นั้นไม่ได้หมายถึงการวางเฉยแบบทองไม่รู้ร้อน ทอดทิ้งธุระหน้าที่ที่ตนพึงกระทำ แต่หมายถึงหลังจากที่ตนได้ทำหน้าที่ที่พึงกระทำแล้ว ผู้อื่นจะได้รับกรรมอย่างอื่นหรืออย่างไรต่อไป ก็เป็นเรื่องเฉพาะตัวของเขา จิตเราจะต้องสงบวางเฉยต่อกรรมที่เขาพึงได้รับ ไม่ควรเต้นทุกข์ร้อนไปกับกรรมของเขา เพราะไม่มีใครที่จะยิ่งใหญ่เกินกว่าอำนาจกรรม ส่วนใหญ่คนเราจะรู้จักการทำสมาธิแบบหลับตา แต่การทำสมาธิแบบลืมตานี่ไม่ค่อยมีคนรู้จักกัน วันใดรู้จักการทำสมาธิแบบลืมตา วันนั้นการทำสมาธิแบบหลับตาก็เป็นของเด็กเล่นเท่านั้นเอง ธรรมดาเสียงเกิดขึ้นครั้งหนึ่งก็ดับไป ลองทิ้งปากกาลงบนพื้นโต๊ะสิ จะเห็นจริงตามนั้น แม้เสียงด่าก็เช่นกัน เกิดแล้วดับเหมือนเสียงปากกากระทบพื้นโต๊ะนั่นแหละ แต่ที่เรายังทุกข์ร้อนอยู่กับเสียงด่า เพราะไม่รู้เท่าทันความเป็นจริงของเสียง ไม่อยู่กับปัจจุบัน ปัจจุบันที่ว่าเสียงนั้นดับไปแล้ว การทำความดีเพื่อหวังสิ่งตอบแทนไม่เรียกว่าทำดี แต่การทำความดีโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนนั่นแหละ จึงจะเรียกว่าเป็นการทำความดีที่แท้จริง คนที่เป็นโรคซึมเศร้าก็เพราะขาดสติ ไม่รู้เท่าทันอารมณ์ที่ซึมเศร้า ส่งใจไปยึด บุคคล สัตว์ สิ่งของ ชื่อเสียง เกียรติยศ ทรัพย์สินเงินทอง จ่อมจมอยู่กับอดีตที่ล่วงลับดับไปแล้ว กังวลถึงอนาคตที่ยังมาไม่ถึง เอาสิ่งเหล่านั้นเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวทางใจ ซึ่งไม่ถูกต้อง เพราะมีแต่จะนำทุกข์มาให้ไม่สิ้นสุด หากมีสติอยู่กับปัจจุบัน รู้เท่าทันอารมณ์ที่ซึมเศร้า รู้เท่าทันบุคคลสัตว์ สิ่งของ ชื่อเสียง เกียรติยศ ทรัพย์สินเงินทอง ว่าไม่มีอะไรเที่ยงแท้แน่นอนสักอย่าง ก็เท่ากับมีสติเป็นที่พึ่งที่อยู่ของใจ ผู้ใดมีสติเป็นที่อยู่ของใจได้ ผู้นั้นย่อมมีธรรมเป็นที่พึ่ง และจะไม่มีวันเป็นโรคซึมเศร้าเลย คนที่โกงรัฐ โกงคนอื่นจนร่ำรวย ในทางโลกอาจมองว่าคนคนนั้นเป็นคนฉลาด แต่ในทางธรรมถือว่าเป็นคนที่โง่เขลาที่สุด เพราะเขากำลังทำร้ายตนเองอย่างไม่รู้ตัว ไม่ตระหนักถึงผลกรรมอันน่าสยดสยองที่จะตามมาในระยะใกล้ เปรียบเหมือนคนกินแตงโมอาบยาพิษ แรกๆก็จะอร่อยไปกับรสหวานฉ่ำของมัน แต่ไม่นานก็ต้องทุกข์ทรมานแสนสาหัสกับยาพิษที่แฝงอยู่ในรสหวานฉ่ำนั้น คนเราจะดีหรือไม่ดีอยู่ที่การกระทำของตัวเอง ไม่ได้อยู่ที่ลมปากคน เมื่อทำความดีแล้วจึงไม่ควรเที่ยววิ่งตามลมปากใคร จนบั่นทอนจิตใจในการทำความดีของตน มีคนสงสัยว่าทำไมเลิกกินเหล้า ตอบง่ายๆว่าก็เพราะพบสุขที่สุขยิ่งกว่าสุขจากการกินเหล้าอย่างเทียบไม่ได้เลย สุขจากการกินเหล้าหรือสุขอื่นก็แค่ชั่วประเดี๋ยวประดาว วูบหนึ่งแล้วดับไป แต่อริยสุขหรือโลกุตระสุขนี้ มันถาวร ยั่งยืน เยือกเย็น ไม่มีเสื่อมคลาย เปรียบเหมือนบุรุษถือตะกั่ว เมื่อมาพบทองคำก็ทิ้งตะกั่วไปเช่นนั้นแหละ บางคนชอบทำบุญมาก แต่ศีลห้านี้ยังไม่สมบูรณ์เลย หลวงปู่ชาจึงเปรียบเหมือนเอาผ้าสกระปรกไปย้อมสี แม้จะได้ผ้าสีใหม่ แต่มันก็ยังสกระปรกอยู่นั่นเอง เที่ยงวันหนึ่ง ขณะนั่งรับประทานสุกี้อยู่กับเพื่อนๆ ก็มีเพื่อนคนหนึ่งซึ่งสนใจธรรมถามขึ้นว่า คิดกับพิจารณานี้ต่างกันอย่างไร จึงชี้ให้ดูควันไอที่ลอยกรุ่นขึ้นมาจากหม้อสุกี้แล้วบอกว่า เมื่อเห็นควันลอยขึ้นมา ก็คิดนึกตรึกตรองว่า ควันนี้เกิดขึ้นมาแล้วก็ต้องเสื่อมดับไป ต่อมาก็เห็นควันดับไปจริงๆ ตรงนี้เรียกว่าคิด ต่อมาเมื่อเห็นจริงแล้ว พอเห็นควันอีกก็นั่งมองเฉยอยู่ เห็นการเกิด การเสื่อม การดับไปของควัน เห็นความไม่มีตัวตนในควัน โดยไม่ต้องคิด ตรงนี้เรียกว่าพิจารณา การพิจารณานี้แหละ จะนำไปสู่การรู้เห็นธรรม ในการภาวนานั้น แรกเริ่มให้ใช้คิดก่อน เมื่อเห็นจริงแล้ว จิตก็จะวางคิดไปเอง อันหนึ่งควันฉันใด อารมณ์ก็ฉันนั้น ที่ใดมีอุปาทานในวงเล็บความยึดมั่นถือมั่น ที่นั่นมีทุกข์ ที่ใดไม่มีอุปาทาน ที่นั่นไม่มีทุกข์ ที่สุดแห่งทุกข์อยู่ตรงที่ไม่มีอุปาทาน ผู้ถึงกระแสธรรมจริง จะไม่โต้ตอบ แก้แค้นเอาคืน หรืออาฆาตพยาบาทผู้หนึ่งผู้ใดเลย ใครจะนินทาว่าร้ายอย่างไร ก็เป็นเรื่องของเขาที่จะต้องรับผลแห่งกรรมของเขาเองทั้งนั้น เพราะพบความจริงแล้วว่า แม้เรื่องของเรานี้ยังไม่มี แล้วเรื่องของเขาจะมีความหมายอันใดได้เล่า การปฏิบัติธรรมในชีวิตจริง ขณะทานกาแฟ ชาร้อน เปิดหม้อข้าว ทานสุกี้ เห็นไอควัน เห็นหมอกควันต่างๆ ให้น้อมเข้ามาให้เห็นอารมณ์ภายในเหมือนควันเหล่านั้น ที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วดับไป หาสาระแก่นสารอันใดไม่ได้ นี่แหละเรียกว่า โยนิโสมนสิการ คือการทำใจให้แยบคายของแท้ แล้วจิตจะจางคลายความยึดมั่นในอารมณ์ต่างๆ ลงเองโดยอัตโนมัติ เงาในกระจกไม่มีอยู่จริงฉันใด อารมณ์อันเป็นเงาแห่งใจก็ไม่มีอยู่จริงฉันนั้น เมื่อใดหลงเป็นจริงเป็นจังไปกับเงา เต้นเร่าไปตามเงา เมื่อนั้นย่อมทุกข์ เมื่อใดรู้เท่าทันความจริงของเงาว่าไม่มีอยู่จริง เมื่อนั้นย่อมไม่ทุกข์ พระอริยเจ้าจิตจะตื่นอยู่เสมอ และจะมีความสุขกับการตื่นมากกว่าการนอนหลับ ความเชื่อเรื่องชีวิตหลังความตายนี้ พูดอย่างไรก็จะยังสงสัยอยู่นั่นเอง ต้องปฏิบัติภาวนาจนจิตเป็นสมาธิ ไปรู้เห็นชีวิตหลังความตายที่เต็มไปด้วยความสยดสยอง น่าสะพรึงกลัวของคนที่เคยทำกรรมไม่ดีไว้ในขณะมีชีวิตอยู่นั่นแหละ จึงจะหายสงสัย แล้วหลังจากนั้น แม้มดสักตัวหนึ่ง ก็จะไม่คิดฆ่าเลยแม้แต่นิด เรื่องครูบาอาจารย์นี้ก็สำคัญ ถ้าไปได้ครูบาอาจารย์สอนธรรมะแบบผิดๆ นอกจากจะเสียเงินทอง เสียเวลา หลงทางแล้ว จิตก็จะเป็นมิจฉาทิฏฐิไปอย่างไม่รู้ตัว ตายไปก็จะไปอบายภูมิได้เหมือนกัน แต่ก่อนก็สงสัยว่าเวลาไปกราบพระที่ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ ท่านไม่สอนเรื่องการปฏิบัติเท่าใดนัก ส่วนใหญ่ท่านก็สอนให้ญาติโยมรักษาศีล สวดมนต์ แผ่เมตตา ทำบุญทำทาน บัดนี้เข้าใจอย่างแจ่มแจ้งแล้วว่า เรื่องธรรมปฏิบัตินี้สำหรับคนโลกโลกคนทั่วไปแล้วเป็นเรื่องที่สอนยากและยากที่จะสอน เว้นแต่ผู้มีวาสนาทางธรรมมาแต่กาลก่อนจริงๆ ด้วยเหตุนี้ท่านจึงสอนให้ทำบุญแบบหยาบๆไปก่อน ดีกว่าไม่ทำความดีอะไรเอาเสียเลย บางคนก็คิดแบบเขลาๆว่า พระอยู่สุขสบายดีแล้ว อาหารการกินก็บริบูรณ์แล้ว เลยเลิกทำบุญกับพระที่ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ ไปทำบุญกับขอทาน คนยากไร้ คนป่วย คนชรา หรือเลี้ยงหมาจรจัด น่าจะดีกว่าเป็นไหนๆ คิดอย่างนี้แสดงว่าไม่เชื่อพระพุทธเจ้าสอนเรื่องเนื้อนาบุญของโลก เปรียบเหมือนปลูกข้าวบนที่นาที่มีน้ำอุดมสมบูรณ์ กับปลูกข้าวบนพื้นดินที่แห้งผากแตกระแหง อย่างไหนจะให้ผลดีกว่ากันเล่า ความเจริญใดๆก็สู้ความเจริญในธรรมไม่ได้ เพราะสิ่งอื่นเจริญแล้วก็ย่อมมีวันเสื่อม แต่ธรรมนี้ถ้าได้เจริญงอกงามขึ้นในจิตใจผู้ใดผู้หนึ่งแล้ว ย่อมไม่มีวันเสื่อม มีแต่จะพ้นทุกข์ได้ขึ้นไปทุกขณะจิต เหตุนี้เอง เมื่อมีท่านร่วมทำบุญหนังสือมาจึงให้พรว่า ขอให้เจริญในธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยเทอญ การให้ธรรมเป็นทานชนะการให้ทั้งปวง แม้จิตวิญญาณญาติมิตรที่หากตกทุกข์ได้ยากอยู่ เมื่อแผ่บุญอันนี้ไปให้ส่วนใหญ่ก็จะพ้นทุกข์ ส่วนจิตวิญญาณที่สุขอยู่แล้ว ก็จะสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปไม่มีประมาณ มิพักต้องกล่าวถึงผู้ที่ทำบุญในบุญอันนี้เลยว่าจะมีอานิสงส์เพียงใด อันหนึ่งในงานศพญาติมิตร การพิมพ์หนังสือธรรมะแจกเป็นธรรมทาน มีอานิสงส์ถึงคนตายดีกว่าแจกของชำร่วยอย่างอื่นอย่างเทียบไม่ได้เลย สอบถามข้อธรรมครับ เมื่อจิตกับร่างกายนี้คนละส่วนกัน ในผมไม่มีจิต ในเล็บไม่มีจิต ในอวัยวะต่างๆ ในร่างกายก็ไม่มีจิต แล้วอะไรที่ทำให้จิตกับร่างกายนี้มันยังเกาะเกี่ยวกันอยู่ครับ ขอบคุณครับอาจารย์ ตอบ อุปาทาน เมื่อละอุปาทานได้ จะอยู่ด้วยกันแบบไม่เกาะเกี่ยว จิตอัตโนมัติ วันหนึ่งเดินลงบันไดที่ทำด้วยไม้ ส้นเท้าข้างหนึ่งตวัดไปโดนลูกตั้งบันไดขั้นหนึ่งที่แตกแยกออก เกิดแผลลึกแต่เห็นเลือดไม่ไหลจึงไม่ได้รักษาอะไร ความเจ็บเหมือนจะมีแต่ไม่มี ตกค่ำอาบน้ำ พอน้ำถูกแผลก็ปวดแสบขึ้น ทันใดก็เห็นจิตถอยออกมาจากความเจ็บนั้นโดยอัตโนมัติ เห็นเจ็บอยู่ฟากโน้น จิตอยู่ฟากนี้ไม่เกี่ยวข้องกัน มันทำของมันเองไม่ได้กำหนดมุ่งหมายจะให้เป็นให้ได้อย่างนั้น นึกถึงคำสอนของหลวงปู่ชาเรื่อง อยู่เหนือเวทนาขึ้นมาในทันใด คนที่แยกแยะผิดถูกไม่ได้ เห็นผิดเป็นถูก เห็นถูกเป็นผิด ในทางธรรมเรียกว่ามิจฉาทิฏฐิ คนพวกนี้จิตใจย่อมมืดบอดอยู่เป็นนิจ ตายไปก็ไปสู่ทุคติ ไปสู่อบายภูมิ กล่าวคือไปเกิดเป็นสัตว์นรกบ้าง เปรตบ้าง อสุรกายบ้าง ดีหน่อยก็มาเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน ไม่รู้ว่าอีกนานเท่าใดจึงจะได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีก คำของหลวงปู่บุญส่ง ทิสาโร วัดป่าสันติวนาราม จังหวัดจันทบุรี ก่อนพิมพ์หนังสือกว่าจะถึงกระแสธรรมแจก ลูกศิษย์ซึ่งเป็นสมาชิกกลุ่มธรรมกลุ่มหนึ่งได้นำต้นฉบับหนังสือไปให้หลวงปู่พิจารณาดู ซึ่งเมื่อหลวงปู่พิจารณาดูแล้วก็บอกว่า หนังสือเล่มนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้คนหันมาปฏิบัติธรรมกันเยอะ ให้พิมพ์แจกเป็นธรรมทานทั้งหมด บัดนี้หนังสือดังกล่าวได้มีผู้ใจบุญร่วมกันพิมพ์แจกไปจำนวนหกครั้ง ยอดพิมพ์ หนึ่งหมื่นแปดพัน เล่ม ช่วยนำทางการปฏิบัติภาวนาให้กับคนมีปัญญาจำนวนมากมาย คำของหลวงปู่ช่างศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนัก จะถึงกระแสธรรมได้ต้องรู้จักสติถึงกระแสสติก่อน จริงๆศิษย์ได้ยินคำว่าสติรู้กาย รู้ใจ รู้สึกตัวทั่วพร้อม จากที่พี่สาวเปิดฟังแผ่นหลวงพ่อรูปหนึ่ง ซึ่งมีชื่อเสียงมานานกว่าห้าปี ก็ไม่ได้อะไร ก็เข้าใจว่ารู้แล้ว ไปวัดฟังหลวงพ่อที่ปฏิบัติดีรูปหนึ่งเทศสอนทุกเช้า ก็คิดว่าเข้าใจแล้ว เรียกว่าศิษย์โง่งมโข่งมานาน มาถึงบางอ้อเมื่อปีที่แล้ว ตอนอ่านหนังสือกว่าจะถึงกระแสธรรมของท่านอาจารย์ อ่านซ้ำขีดเส้นย้ำคำสติ ความไม่เที่ยงในรูป นาม ขันธ์ห้า ขับรถก็ฟังให้ขึ้นใจ กระจ่างลงมือปฏิบัติตาม ทุกวันนี้ซาบซึ้งบุญคุณนี้ของท่านมากๆค่ะ ขอปฏิบัติบูชาท่านอาจารย์ด้วยความสำนึกค่ะ กราบขอบพระคุณท่านอาจารย์มากๆที่เหนื่อยกายพร่ำสอนทุกวัน เมื่อพบธรรม พบจิต พบใจแล้ว จะพบว่าสิ่งที่ออกมาจากใจนั้น ล้วนไม่จริง มายา ไม่จีรัง หาตัวตนแก่นสารอันใดไม่ได้ ไม่ควรยึดมั่นถือมั่นว่านั่นคือเรา ของเราทั้งสิ้น เมื่อเห็นเนืองเนือง จิตจะเบื่อหน่ายนิพพิทา คลายออกมาเองโดยอัตโนมัติ คำว่าอุเบกขาในสัมโพชฌงค์เจ็ดนั้น หมายถึงจิตที่แยกออกจากอารมณ์ได้ แล้ววางเฉยต่ออารมณ์ ไม่ได้หมายถึงจิตเฉย ถ้าจิตเฉยแสดงว่าจิตเสวยอารมณ์เฉยเข้าให้แล้ว เมื่อประมาณปลายปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด นั่งสมาธิเห็นตนเองเดินทางกลับบ้าน มองไปข้างหลัง เห็นขบวนรถขับติดตามมามากมาย สุดลูกหูลูกตา ทั้งรถเก่า รถใหม่ ทั้งเกวียน ทั้งรถเบนซ์ บรรดารถเหล่านั้น ขับอยู่บนถนนเล็กๆ คดเคี้ยวไปมา แต่ไม่มีรถคันใดออกนอกเส้นทางเลย เกิดความรู้ขึ้นว่า ต่อไปจะมีคนเดินตามเส้นทางนี้จำนวนมาก นี่คือมรรคาที่กลับบ้านในวงเล็บนิพพาน บัดนี้สิ่งที่เห็นกลับเป็นจริงขึ้นได้อย่างน่าอัศจรรย์ และสำหรับผู้ที่เดินตามหากไม่ทิ้งเส้นทางนี้แล้ว ก็ย่อมจะถึงบ้านในวงเล็บนิพพานอย่างไม่ต้องสงสัยใดๆเลย คนจนไม่มีวันหมดโลก ถ้ายังมีคนโกงอยู่ คนที่จนวันนี้ก็คือคนที่เคยโกงเบียดเบียนคนอื่นมาก่อนในอดีตกาล คนที่โกงเบียดเบียนคนอื่นในวันนี้ก็จะเป็นคนจนในอนาคตกาล ไม่มีใครอยู่เหนือกฎแห่งกรรมได้เลย ดังนั้นตราบใดที่ยังมีการโกงอยู่ ก็จะยังมีคนจนอยู่คู่โลกตลอดไป เรื่องการฝึกสติไม่ใช่เรื่องเหลวไหลไร้สาระ ที่เราเพียรฝึกสติก็เพื่อให้รู้เท่าทันอารมณ์ จะได้ไม่ถูกอารมณ์มันกัดเอา มันหลอกเอา เพราะถ้าไม่รู้เท่าทัน มันจะหลอกเราได้สารพัด หลอกให้ทำร้ายคนนั้น คนนี้ ทั้งด้วยวาจาและการกระทำ บางทีมันก็หลอกให้ทำร้ายตัวเอง ถึงขนาดฆ่าตัวตายก็มี กว่าจะรู้ตัวก็สายไปเสียแล้วทุกรายไป ถาม สวดมนต์เป็นยาทา ภาวนาเป็นยากิน ได้ยินบ่อย แต่คิดว่าไม่น่าใช่ สวดมนต์โดยมีสติก็เป็นประโยชน์ได้ ส่วนภาวนาแค่นิ่งก็ได้ แค่พักจิต คิดอย่างนี้ถูกไหมครับ ตอบ ไม่ถูก สวดมนต์ถ้าได้แค่สงบ ไม่เรียกภาวนา ถ้าสวดบทที่เป็นการพิจารณารูปนาม แล้วได้ปัญญาขึ้นมา เห็นตามจริงในรูปนาม มีสติรู้เท่าทันรูปนามอารมณ์ขึ้นมา จึงจะเรียกว่าเป็นการภาวนาได้ ภาวนาแล้วเอาแต่สงบนิ่งไม่ถูกต้อง อันนั้นมันสมถะ ภาวนาแล้วมีสติรู้เท่าทันกาย รู้เท่าทันอารมณ์ต่างๆ ไม่วิ่งตามอารมณ์ต่างๆ จึงจะถูกต้อง การภาวนาที่ถูกต้องก็คือการเจริญสติปัฏฐานสี่ที่พร่ำสอนไป อย่างอื่นไม่เรียกว่าการภาวนา ไม่ทำให้พ้นทุกข์ได้จริง